สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าวันนี้มาแนะนำกับรุ่นเริ่มต้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นจอขนาด ห้า นิ้วของทางสำนัก SIMRAD นะครับจะมี จี พี เอส แผนที่เป็นแผนที่ไม่ละเอียดมากแต่ว่ามีนะครับแล้วก็มี sounder ในตัวเป็นรุ่นเริ่มต้นในการตกหมึกตกปลาหรือทางประมงพื้นบ้านก็ตามในราคาที่ไม่แรงเดี๋ยวราคาผมจะแปะไว้ทีนึงเนาะ ซึ่งทีนี้นะครับเดิมๆในเครื่องอ่า จี พี เอส นะครับ นี่ครับซึ่งมันก็จะมีลูกบิดสังเกตนะครับถ้าเกิดหลายท่านได้ดูข้อมูลใน Google ได้ก็ตามถ้าเป็นรุ่นบิดลูกบิดแล้วมันจะคือรุ่นที่ขนาดใหญ่มากนะครับแต่ตัวนี้จำลองรุ่นลงมาลดลงมาในรุ่นเล็กที่ใส่เทคโนโลยีขั้นสูงมาเวลาเราซูมแทนที่ต้องกดกดกดเราเพียงแค่หมุนนะหมุนเข้าไปหานี่คือโหมดโฆษณาหมายถึงว่ามันเป็นผมใช้โหมดจำลองอยู่นะครับเราก็ซูมหาปุ๊บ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  กดนำทางเอากาบาทไปทับเล่นไม่ยากนะครับบอกเลยเล่นเล่นง่ายมากกับการเริ่มต้นตัวนี้นะปุ๊บเอากาบาทไปทับเป้าหมายที่ต้องการไป นะครับ อ่าแล้วกดเมนูปุ๊บเข้าไป จุดทางกดเครื่องหมายถูก นะครับ <coughs> ไปยังกดเครื่องหมายถูกปุ๊บมันก็นำทางแล้ว นะครับทุกๆครั้งหลังจากนำทางแล้วปั๊บต้องการย้ายหมายต่อเลื่อนลงมานะครับ อ่ากดกลับก่อนนะปุ๊บกดกลับหนึ่งครั้งปั๊บกดเมนู นะครับการเดินเรือ ยกเลิกการเดินเรือกดเครื่องหมายถูกมันก็จะยกเลิกการนำทางทันทีนะครับ อ่ะยกเลิกโทษทีไม่กี้โทษทีไม่ใส่แว่นอ่าครับ อ่ามันก็จะมีจอห้านิ้วเจ็ดนิ้วสำหรับคนที่สายตาไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เราจอห้านิ้วผมว่าเพียงพอเนาะอ่าดูต่อไปดูโหมดของ sounder ปุ๊บกดเข้าไป sounder นะครับก็จะมี sounder ขึ้นมาเลือกสามารถเลือกสีได้หลักๆนี่คือสีหลักๆที่ทำให้เราเล่นง่ายไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายในการเลือกสีนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมอาจจะผมจะเลือกเป็นพื้นดำเนาะ แต่ตรงนี้อยู่ที่ความชอบเนาะเราสามารถมากดเลือกได้นะครับมันก็สามารถดูเชื้อปลาเชื้อหมึกได้นะครับได้บอกได้บอกได้ว่าได้และผมมีข้อมูลจากงานพร้อมตรงนั้นอาจจะแนบข้อมูลหลังไมค์กันอีกทีนึง และสำหรับคนชอบตกปลาหน้าดินเอ๊ะเชื้อมันเกาะพื้นสีมันคล้ายคลึงกัน มันก็มีตัวช่วยอีก นะครับ สังเกตนะครับปึ๊บตัดสีพื้น ดูง่ายครับทีนี้เพราะว่าเชื้อที่ลอยทุกอย่างที่อยู่บนพื้นที่เป็นสีจากมันคล้ายสีโอวัลตินนะเนาะ ทุกอย่างที่เป็นสีอื่นนั่นคือเชื้อปลา นี่คือเทคโนโลยีทำให้เราเข้าใจกับมันง่ายใช้เวลาเรียนรู้กับมันง่ายนะครับซึ่งทีนี้นะครับเราต้องการดูพร้อมกันสองจอก็ได้ครับก็ได้หมายถูก อ่าครับก็จะมี จี พี เอส ช่องหนึ่ง Sounder ช่องหนึ่ง ครบจบแล้วในราคาเดี๋ยวผมลงเอาไว้ให้บอกเลยครับราคาไม่แรงเป็นการจัดราคาพิเศษนะครับลดราคาลงมาเพื่อจะกระตุ้นการจับจ่ายเพราะตอนนี้ยุคนี้เป็นยุคที่เงินหายากในเกาะกันในการออกเงินกันทั้งทีเนาะเราเลือกที่คุ้มทุนที่สุดผมขอแนะนำตัวนี้หนึ่งตัวเลือกในการที่จะออกตกปลาตกหมึกแม้กระทั่งเรือหาหมึก ผมจะมีข้อมูลแนบให้อีกทีนึงเนาะก็ฝากสำนัก SIMRAD ไว้ด้วยเนาะผมก็จะมีข้อมูลลงไว้ในกลุ่มเรืออามิราเรือทดสอบอุปกรณ์ซึ่งเป็นเรือของผมที่ ลำที่ ห้า ยังไม่เรียบร้อยเนาะผมทำข้อมูลมาเพื่อออกทดสอบทุกยี่ห้อที่ผมนำเสนอที่ผมจะขายท่าน ว่ารุ่นนี้เหมาะกับท่านไหมหรือรุ่นไหนที่เหมาะกับประเภทงานของท่านนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับกับทางสำนักซิมราซิมราดนะครับ สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ